พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดนทางทิศตะวันออก และพระองค์ได้ทรงให้มนุษย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงปั้นมานั้นอาศัยอยู่ที่นั่น สวนเอเดนมีแม่น้ำ มีต้นไม้ ดอกไม้ และสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย สวนเอเดนจึงเป็นเหมือนสวรรค์และบ้านสำหรับสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระเจ้าสร้าง พระเจ้าทรงให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างตามฉายาของพระองค์ เป็นผู้ครอบครองและดูแลทุกสิ่งในสวนเอเดน นอกจากนี้ สวนเอเดนยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คู่แรก คืออาดัมกับเอวา และสวนเอเดนก็มักจะถูกใช้ในการอธิบายที่มาของความบาปแรกของมนุษยชาติ ว่าเกิดขึ้นที่สวนเอเดนแห่งนี้ จากการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ อาดัมและเอวาได้กินผลจากต้นแห่งความสำนึกดีและสำนึกชั่ว ที่พระเจ้าทรงห้ามไว้ เพราะพระเจ้าตรัสว่า บรรดาต้นไม้ทุกอย่างในสวน เจ้ากินได้หมด แต่ต้นไม้แห่งความรู้ดีและรู้ชั่ว เจ้าอย่ากินผลจากต้นนั้นเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าเจ้ากินในวันใด เจ้าก็จะตายแน่ในวันนั้น แต่อาดัมและเอวาได้เชื่อคำโกหกของมาร จึงได้ตกลงในความบาป พระเจ้าทรงให้อิสรภาพกับมนุษย์ที่จะเลือก แต่มนุษย์เลือกที่จะไม่เชื่อฟัง ดังนั้นการไม่เชื่อฟังจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความบาปของมนุษยชาติ และนำมาซึ่งความตายนิรันดร์ เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา